สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูโชติในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ สัปดาห์นี้มีชื่อว่าหน้าที่มีระดมนะครับ หน้าที่มีระดมจะสอนน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลในครอบครัวนะครับ ว่ามีใครบ้างและการปฏิบัติตัวนะครับ ต่อคนในครอบครัวนะครับ ว่าน้องๆควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยไป ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบุคคลในครอบครัวมีใครกันบ้าง น้องๆหนูๆทุกคนนะครับ พูดตามคุณครูด้วยนะครับว่ามีใครบ้าง เริ่มจากคนแรกเลยก็คือใครเอ่ย คุณปู่นะครับ คุณปู่ คนที่สอง คุณย่า คุณย่า คนที่สาม คุณตา คุณตา คนที่สี่ คุณยายนะครับ คุณยาย คนที่ห้าคือใครเอ่ย คุณพ่อนะครับ คุณพ่อ คนที่หกใครครับ คุณแม่ คุณแม่มีกี่คนแล้วเอ่ย ทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะครับ ทั้งหมด 6 คน มีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ และคุณแม่ ทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันนะครับ 6 ท่านด้วยกัน อ้าว แล้วตัวน้องๆหนูๆล่ะ เกิดจากใคร เกิดจากคุณพ่อและคุณแม่รวมเป็น 1 ครอบครัวนะครับ 1 ครอบครัวอ่ะทีนี้คุณครูโชติจะบอกการปฏิบัติตนนะครับ การปฏิบัติตัวต่อบุคคลในครอบครัวนะครับ ควรจะทำอย่างไร อย่างที่หนึ่งเลยคือ เป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณครับ ไม่ดื้อไม่หลันนะครับ 2ตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจเรียน ตั้งใจดูหนังสือนะครับ ถ้าเรายังอ่านไม่ออก เราก็ให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟัง แล้วเราก็ตอบคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ถามนะครับ 2รู้จักระบายสีนะครับ ฝึกความสามารถของตนเองนะครับทำอยู่แบบนี้นะครับ เรื่อยๆ แล้วเราจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งนะครับ เราจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งนะครับ 3ทำอะไรครับ 3 ช่วยงานบ้านได้ ช่วยงานบ้านได้ น้องๆหนูๆคนไหนช่วยงานคุณพ่อคุณแม่บ้างครับ บอกคุณครูสิ ใครช่วยงานคุณพ่อคุณแม่บ้าง อย่างแรก ปรบมือปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับ ใครที่ตอบคุณครูได้นะครับ คุณครูขอยกนิ้วให้เลยเอาละครับ อย่าลืมนะครับทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็อย่าลืมปฏิบัติตัวต่อบุคคลในครอบครัว 3 ข้อที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูโชติขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ